ใครที่ยังไม่ได้ชมซีรีส์ She-Hulk episode ที่ เจ็ด กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คุยกันหลังดูซีรีส์ She-Hulk episode ที่ เจ็ด ครับ ซึ่ง episode นี้เนี่ยเป็น episode ที่เบาๆ ไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก แต่หลังจากดูจบเนี่ยอัคระก็รู้สึกดีมากๆสำหรับการดำเนินเรื่องราวใน อี พี นี้ไม่หนักหน่วงเกินไป แล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย เนื่องจากว่าเจนนั้นก็ได้เยียวยาจิตใจในความว้าวุ่นเรื่องความรักของเธอครับ โดยเรื่องราวเนี่ยหลังจากงานแต่งของ Lulu เจนกับจอร์จครับก็ได้มีการสานต่อความสัมพันธ์กัน ได้ไปออกเดทกันถึง สาม ครั้ง จนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งครับ ซึ่งก็เป็นไปตามคาดครับว่าตัวละคร Josh Miller เนี่ยเขาไม่ได้มาดี แต่เขาเป็นหนึ่งในลูกน้องของ HulkKing ที่ปรากฏเบาะแสในเว็บไซต์ Intelligencia และก็ห้องแลบลึกลับใน อี พี ที่ หก ครับ ซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยว่า Josh Miller ได้นำเอาตัวอย่างเลือดของเจนไป รวมถึงข้อมูลบางอย่างในโทรศัพท์ของเธอครับ แต่ปมเรื่องราวว่าใครคือ HulkKing เนี่ยยังเป็นปริศนาอยู่ โดยหลังจากวันที่เจนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับจอร์จนะครับ จอร์จก็ได้ขาดการติดต่อกับเจนไปเลยครับ แล้วเธอก็ว้าวุ่นรอข้อความตอบกลับไป สาม วันเลยทีเดียว ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเจนก็ไม่ได้มีกระจิกกระใจทำงานครับ เฝ้ารอแต่การตอบกลับของจอร์จตั้งแต่อยู่ที่ออฟฟิศเองเนี่ย ซึ่งนิกกี้ก็ได้มีการบอกว่าเธอก็ได้รับเลือกเข้าชิงตำแหน่งทนายความแห่งปีด้วยนะครับ และในระหว่างนั้นช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยเจ้าหน้าที่ภาคทัณฑ์ของ Emil Blonsky หรือชักโดนัลแลนเนี่ยก็ได้โทรมาหาเจนครับเพื่อให้ไปตรวจสอบเครื่องตรวจจับการใช้พลังหรือการแปลงร่างของ Emil Blonsky นั่นเองนะครับ แน่นอนครับเราทราบดีว่า Emil Blonsky นั้นได้ทำศูนย์บำบัดจิตใจที่อยู่ในที่ห่างไกล ไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์ติดต่อนะครับชักก็กลัวว่า Emil Blonsky จะแปลงร่างกายเป็น Abomination ทำร้ายเขา เขาเลยให้เจนเนี่ยช่วยไปหา Emil Blonsky ที่นั่นเป็นเพื่อนด้วยนั่นเอง ซึ่งศูนย์บำบัดของ Emil Blonsky เนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวละครเพิ่มเติมมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น El Aguila Man-Bull โพคิวพายซาราเซนครับ รวมถึงเรกเกอร์ครับหนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม The Wrecking Crew ที่ปรากฏใน อี พี ที่ สาม ที่มาลอบทำร้ายเจนที่หลังอพาร์ตเมนต์นั่นเอง ซึ่งใน comic เนี่ยตัวละคร El Aguila เนี่ยเป็นตัวละครชาวสเปนครับ มีความสามารถในการต่อสู้ใช้ดาบได้ แล้วก็ยังสามารถปล่อยพลังตามที่เราเห็นในเรื่องนี้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือตัวละครที่เป็น mutant อีกคนหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในซีรีส์ She-Hulk ซึ่งตัวละครตัวนี้ปรากฏใน comic Power Man and Iron Fist ตอนที่ ห้าสิบแปด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ ต่อมาคือตัวละคร Man-Bull เนี่ยใน comic เขาคือวิลเลียมเชอเรนปรากฏใน comic Daredevil ตอนที่ เจ็ดสิบแปด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ร่างกายของเขานั้นเนี่ยเป็นผลมาจากการฉีดเซรุ่มที่มีเอนไซม์ของวัวแฝงอยู่ในนั้นครับ ก็ทำให้เขาเกิดการกลายพันธุ์ที่มีลักษณะเหมือนวัวนั่นเองครับ ตัวละครต่อมาก็คือซาราเซนครับ ในเรื่องเนี่ยบอกว่าเขาเป็นแวมไพร์ถือว่านี่เป็นการบอกว่าตัวละครที่เป็นแวมไพร์นั้นปรากฏอยู่ใน เอ็ม ซี ยู มานานแล้วนะครับ และแน่นอนครับนี่คือหนึ่งในการปูทางไปยังหนังเรื่อง Blade ในอนาคตที่มีความเกี่ยวข้องกับแวมไพร์นั่นเอง ใน comic เนี่ยซาราเซนเป็นทหารรับจ้าง และก็เป็นนักฆ่าระดับผู้ก่อการร้ายนะครับ เป็นหนึ่งในศัตรูของ The Punisher อีกด้วย ต่อมาครับเป็นตัวละครมนุษย์เม่น ซึ่งใน comic นั้นเนี่ยเขาเป็นนักออกแบบอาวุธของกองทัพสหรัฐนะครับ และก็ได้แนวคิดการออกแบบชุดที่มีการต่อสู้เลียนแบบเม่น ซึ่งพวกเขาเหล่านี้เนี่ยก็มาบำบัดจิตใจที่สถานบำบัดของ Emil Blonsky นั่นเอง โดยเหตุของเรื่องราวเนี่ยก็คือ Man-Bull กับ El Aguila ครับได้มีการต่อสู้กันจนทำให้รถของเจนนั้นพังขึ้นมานะครับทำให้เจนไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้ ก็ต้องรอรถมาบรรทุกกลับไปเพื่อเอาไปซ่อมนั่นเองครับ ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเจนก็พยายามหาสัญญาณติดต่อ เพื่อที่จะดูว่า Josh Miller ตอบกลับข้อความของเขาหรือยังนะครับ ความว้าวุ่นใจตรงนี้ก็ทำให้เจนครับจิตใจว้าวุ่นจนต้องมานั่งบำบัดจิตใจพร้อมกับพวกเขา จากนั้นเนี่ยเจนก็ได้ปลดล็อก แล้วก็สามารถผ่อนคลายตัวเอง จน move on จากจอชได้นั่นเอง เอาเป็นว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับใน อี พี นี้เจนไปเดทกับจอร์จหลังจากเดทครั้งสุดท้ายเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกัน และก็ไม่สามารถติดต่อกับจอร์จได้อีกเลย เจ้าหน้าที่ภาคทัณฑ์ของเอมิลก็โทรมาหาเจน ให้ไปดูเครื่องตรวจสอบการใช้พลัง เป็นเพื่อนเขาที่สถานบำบัดจิตใจที่เอมิลได้ก่อตั้งขึ้น และก็ได้ไปเจอตัวละครต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น El Aguila ซาลาเซน Man-Bull รวมถึงเรกเกอร์ และก็พอคิวพายนั่นเองครับ อีกหนึ่งอย่างที่อัคราชอบมากใน อี พี นี้ก็คือเพลงประกอบ ไม่ว่าจะเป็นเพลงแรกนะครับ ชื่อเพลงว่า Now I'm in It ศิลปิน Haim ไม่รู้อ่านถูกไหมนะครับ ที่สะกดว่า H A I M เพลงนี้ดังขึ้นในฉากที่เจนอาบน้ำเสร็จและกำลังแต่งตัวนั่นเองครับ
I can't get a hold of myself. I can't get out of the situation.
ต่อมาครับเป็นเพลงประกอบที่ชื่อว่า Piggy Breakout เป็นเพลงประกอบที่ดังขึ้นตอนที่เจนนั้นกำลังดูทีวีเรื่อง The Muppets ครับ ในฉากที่ Miss Piggy กำลังแหกกรงห้องขังอยู่นั่นเอง เพลงต่อมาครับชื่อเพลงว่า MMMBop ของศิลปินแฮนสันนะครับ ก็ดังขึ้นในฉากที่เจนนั้นร้องคอเพลงนี้ตามไป ในขณะที่เจนกำลังขับรถไปหา Emil Blonsky ที่สถานบำบัดของเขานั่นเอง ส่วนเพลงต่อมาครับชื่อเพลงว่า Peppers and Onions เพลงนี้ดังขึ้นตอนที่เจนหาสัญญาณโทรศัพท์ในสถานบำบัดของ Emil Blonsky ครับ
You got to be the one that people looking up to.
เพลงสุดท้ายครับเป็นเพลงของศิลปินดังอย่างดูอาลิป้านะครับ ไอ ดี จี เอ เอฟ ซึ่งเป็นตัวย่อที่แปลว่าฉันไม่แคร์สักนิดเลยครับหรือ I don't give a fuck นั่นเอง
I've been moving on since we said goodbye. I cut you off.
นอกจากนี้ครับฉากเครดิตภาพวาดเนี่ยเราก็จะได้เห็น El Aguila ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเคยเป็นมาทาดอร์ตอนอยู่มหาวิทยาลัยด้วย และก็ฉากที่เจนนั้นกำลังนั่งบำบัดจิตใจ อยู่กับทุกคนที่ศูนย์บำบัดนี้ครับ แล้วฉากที่พอคิวพายเนี่ยมาร้านซักผ้าเพื่อมาซักชุดของเขานะครับ เนื่องจากว่าชุดของเขาเนี่ยมีกลิ่นเหม็นมากตามที่เราเห็นในเรื่องราวนั่นเองครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคือคุยกันหลังดูซีรีส์ She-Hulk episode ที่ เจ็ด เดี๋ยวอาคาระจะมาเจาะประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงแล้วก็ Easter egg หลังจากนี้นะครับยังไงแล้วใครมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์ She-Hulk episode นี้ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ